สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องสองพี่น้อง D&P นะคะ วันนี้เราจะมาทำก๋วยจั๊บเวียดนามกันนะคะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกจะเป็นเส้นก๋วยจั๊บเวียดนามนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ จะซื้อยี่ห้อไหนอะไรก็ได้นะคะ แต่ยี่ห้อนี้เราซื้อมาจากแมคโครนะคะ เส้นมันจะเหนียวนุ่มหนึบอร่อยนะคะ ต่อไปก็จะมีรากผักชีนะคะ มีต้นหอม มีหัวเทียมนะคะ มีกระเทียมนะคะ มีพริกไทย มีคนอร์นะคะ มีเกลือ อันนี้จะเป็นเห็ดหอมนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็ต้องมีหมูยอนะคะ หมูยอของเราก็จะมีลูกชิ้น มีลูกชิ้นหมูนะคะ อันนี้จะเป็นซี่โครงหมูนะคะ นี่แล้วก็จะมีหัวไชเท้า แล้วก็มีเลือดหมูนะคะ เลือดนี่จะเป็นเลือดหมูหรือเลือดไก่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ นี่นะคะ ส่วนผสมไม่ยุ่งยากนะคะ หรือเราอยากใส่อย่างอื่นก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบนะคะ นี่แล้วก็ต้นหอมผักชีนะคะ เราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ต้มน้ำให้เดือดนะคะ ใส่กระดูกหมูลงไป ใส่กระดูกหมูลงไปนะคะ เราจะต้มกระดูกหมูในน้ำเดือดนี้ประมาณสิบนาทีนะคะ เพื่อเราที่เพื่อเราจะล้างน้ำคาวเลือดของกระดูกหมูนี้ออกนะคะ เพื่อน้ำกระดูกของเราจะได้ใสนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะคะ นะคะลงไปนิดหน่อย ก็ทิ้งไว้สิบนาทีนะคะ หลังจากครบสิบนาทีแล้ว เดี๋ยวเราจะเทน้ำทิ้ง แล้วก็ตั้งน้ำให้เดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราต้มกระดูกหมูไปสิบนาที เราก็เปลี่ยนน้ำทิ้งไปนะคะ แล้วก็ใส่น้ำใหม่แล้วนะคะ ตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะว่าน้ำจะไม่ค่อยขุ่นนะคะ มันจะใสนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่รากผักชีนะคะ ใส่รากผักชีลงไป ใส่ต้นหอมนะคะ นี่นะคะ น้ำกำลังเดือดแล้วนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยเห็ดหอมนะคะ อืม ตามด้วยเกลือประมาณหนึ่ง ไม่ถึงหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วย คนอร์ หนึ่งก้อนนะคะ เป็นคนอหมูนะคะ อืม แล้วก็ตามด้วยพริกไทยนะคะ เป็นพริกไทยป่นนะคะ จะเป็นพริกไทยป่นหรือพริกไทยเม็ดก็ได้นะคะ แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ตามด้วยหัวไชเท้า ใส่หัวไชเท้าลงไปเลยนะคะ อืม เราต้มกับแก๊สนะคะ อืม แล้วก็ตุ๋นต่อประมาณ สี่สิบ นาทีนะคะ เรามาดูผลลัพธ์กันว่าเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ ตุ๋นจนกว่าหัวไชเท้า กระดูกหมูจะเริ่มเปื่อยนะคะ หรือให้มันนุ่มนะคะ ปิดฝาแล้วนะคะ แล้วมาต่อรออีก สี่สิบ นาทีเจอกัน
ค่ะหลังจากที่เราตุ๋นกระดูกหมูหัวไชเท้าครบประมาณ สี่สิบ นาทีแล้วนะคะ นี่ เริ่มสุกเริ่มเปื่อยแล้วนะคะ เปื่อยแล้วนะคะ นี่เป็นหัวไชเท้านะคะ เราก็จะใส่เลือดหมูลงไปนะคะ นี่นะคะเลือดนะคะ ถ้าบางคนไม่ชอบเลือดก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แต่ถ้าคนไหนชอบก็ใส่ได้ตามชอบนะคะ ใส่เลือดลงไป เลือดก็จะสุกง่ายอยู่แล้วนะคะ ทำทานเองในที่บ้านนะคะ แล้วแต่นะคะ เป็นเมนูง่ายๆที่เราอยากมานำเสนอนะคะ อืม เราใส่เลือด แล้วก็ใส่ลูกชิ้นนะคะ นี่ก็ใส่ลูกชิ้นไปเลยนะคะ บางคนจะใส่เป็น ตีนไก่น่องไก่อะไรก็ได้หมดเลยนะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ เดี๋ยวรอให้เดือดอีกนิดนึง อีกสักสิบถึงสิบห้านาทีนะคะ เดี๋ยวมาดูกันใหม่ อ่า หลังจากที่เรารอประมาณสิบ สิบห้านาทีนะคะ ลูกชิ้นเราก็เป็นอย่างนี้นะคะ อืม เวลาสุกแล้วนะคะ เราก็ใส่หมูยอลงไปเลยค่ะ เพราะหมูยอเราสุกง่ายนะคะ แป๊บเดียวก็สุก ก็ ตามด้วยเส้นเลยค่ะ ใกล้จะได้กินกันแล้วนะคะ นี่นะคะ เป็นเส้นก๋วยจั๊บเวียดนามนะคะ อืม เส้นเขาก็จะหนึบนะคะ เหนียวหนึบ นี่นะคะ ให้ดูนะคะ มีอะไรบ้างนะ มีลูกชิ้น มีหมูยอ มีเลือดนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ มีกระดูกหมูนะคะ นะคะ ยั่วๆเลยค่ะ เดี๋ยวรอให้เส้นสุกอีกนิดนึงนะคะ ก็จะได้ทานกันแล้วนะคะ นี่นะคะ เมนูง่ายๆนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ นี่นะคะ ร้อนๆกันเลยนะคะ รออีกแป๊บหนึ่งนะคะ อีกสักประมาณห้านาทีนะคะ นี่นะคะ น่าทานมากเลยค่ะ กำลังเดือดเลยค่ะ เราได้ทานกันแล้วนะคะ ก๋วยจั๊บเวียดนามนะคะ เพื่อนๆคนไหนสนใจลองทำทานดูนะคะ จ้า หลังจากที่เราใส่เส้นก๋วยจั๊บเวียดนามลงไปแล้วนะคะ นี่นะคะ สุกแล้วนะคะ นี่ น่าทานมากเลยค่ะ นี่นะคะ มีทั้งกระดูกหมู มีเห็ดหอม มีเลือด มีลูกชิ้นนะคะ ยั่วๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ เอาไปตักใส่จานทานกันเลยจ้า นี่นะคะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก๋วยจั๊บเวียดนามเรานะคะ เพื่อนๆสนใจลองไปทำทานดูนะคะ นี่นะคะ น่าทานมากเลยค่ะ อย่าลืมฝากติดตาม กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ มีคลิปหน้าจะได้ไม่พลาดนะคะ นี่นะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ก๋วยจั๊บเวียดนามของเรานะคะ ค่ะ ลากันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมีคลิปหน้าดีๆจะนำมาฝากกันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ